สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาเลาะทงเลาะทานะครับพี่น้องมาทงหน้า กะ หน้าเข่าฝนบตกนะครับพี่น้องน้ำเริ่มแห้งแล้ว ผมเห็นว่ามันมีปลาแลน อยู่แจนี่แหละครับพี่น้องมันสิแลนลงสระ มันสิมีเชื่อม ระหว่างให้หน้ากับสระนะครับพี่น้องมันสิแลนลงสระลง ลงหมองน้ำลึกเดี๋ยวผมสิเอาลอบมาดักไว้ ว่า สิได้ปลาบ่พี่น้อง ไม้ที่เราเคยมาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับพี่น้องที่ปลาดุกหลายๆ ก็มื้อนี้มันแห้งเหลืออยู่แจเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเอาลอบ มาดักใส่น้ำหม่อง ให้หน้านี่แหละครับพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะครับพี่น้องสิมีปลาแล่นเข้ารอบเฮาบ่คือจังใดแต่ว่าผมว่ามันน่าสิมีครับมันสิแล่น แล่นลงน้ำลึก <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยวมาใส่น้ำกันเดี๋ยวจังถามมาลุ้นมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวครับผมไปใส่ไปลุยกันครับไปกันครับ ทางเชื่อมระหว่างสระ กับไหหน้า นี่ นี่ครับผมมันยังอยู่แจเดียวน้อยๆนี่ครับพี่ ฝนบตกจักเถื่อเนาะโอ้ย นี่ครับผม มันก็สิมาลงมานี่แหละครับ นี่ก็เป็นลูกปลาได้ครับพี่น้องนี่ หมูปลาลูกคอกนี่ครับผมลูกปลาคอ ยุบยับยุบยับอยู่นี่แหละ ดักลอบกันครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้องเขาใส่ไว้ฟังน้ำผุนหลังหนึ่งนะครับปากทางลงสระ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ฟังนี่อีกหลังหนึ่ง หันปากไปหากันครับพี่น้อง ครับผมขามันเลียน ขึ้นมาเล่นทั้งเทิงอีก ปลาเขามาเสยมาท่าน เรียน เศร้าถึกปลา เรียบร้อยครับ เอาพี่น้องใส่เรียบร้อยเบิดแล้วครับสองหลังนะ ทักไว้สองฝั่ง ฝั่งมันแลนขึ้นทั้งโน่นกับฝั่งแลนลงสระครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มาพอกัน หลังจากใส่รอบไว้เนาะครับพี่น้องใส่รอบไว้สองหลัง ใส่รอบไปสองหลังจักสิได้บ่ได้นะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน ใส่รอบไว้ไอ้ น้ำมันยังหน่อย <laughs> พี่น้องใส่รอบไว้ นะครับผมแต่ว่าผมเตรียมอันนี้มาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพามางุ่มป่า คันมันบ่เข่ารอบเดี๋ยวเขาสิงุ่มเอางุ่มเอาเพราะว่าเห็นมันแลนอยู่พี่น้อง อันนี้ผมไปอันนี้มาพี่น้องไปเอาบัวมากิน ไปย่ายรอบไม้น้ำไปย่ายรอบน้อง ปลาบัวครับพี่น้องก็เลยได้บัวมากิน รอบเคินน้ำเบิดเลย <laughs> โอ้ย อะไร ก็มันนี้ก็เลย ใส่ไว้ มาคำเลยพี่น้องหาโมงของอีกมือหนึงเลย อุ้ย ไปธุระแล้วก็เลย ไปใหญ่รอบครับพี่น้อง ไปใหญ่รอบ ไปใหญ่ไม่พี่น้องมัน เขินน้ำ <laughs> ใส่ไปจนเขินน้ำเนาะฝนมา เสียงฟ้าห้อง บึ้มบึ้ม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง งุ่มปลาเบิ่งกัน โอ้พี่น้องเสียงฟ้า งุ่มปลาจะได้บ่เดี๋ยวเบิ่งปลารอบน้ำกันน้ำ กันมันบ่เข้ารอบนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองงุ่มเบิ่งก่อน เพราะว่าผมเห็นคือยังมีปลาแลนได้ๆอยู่ ไปกับผมไป หาอยู่หากินน้ำกันบัดนี้ ไปละพี่น้องปลา คล้ายๆมีปลา อยู่เลาะๆนี่ ว่ามีแนวเรียนเล็กๆอยู่พี่น้อง น้ำมันยังหน่อยวะบกเร็วแห้ง ปลาบ่พี่น้องหรอก <laughs> บกเข่าครับพี่น้อง รอบบ่เข่า เดี๋ยว ไล่เบิ่งปลาน้ำมันนี่ก่อน ฮุบฮุบฮุบนั่น พี่น้อง มาแล้วครับ นี่ โอ้ แก้มแรกมาแล้ว นี่นะครับผม ไอ้บอกมันบอกเข้ารอบ <laughs> นี่อีกบอลเหรอพี่น้อง เออ ผมได้น้ำสิคุณๆไว้พี่น้องมันมีโต มันนอนอยู่พี่น้องมันนอนอยู่ อันนี้บ่มี อันนี้มีบ่พี่น้อง บ่มีครับ ส่งคือฝนสิมาพี่น้อง ปลาก่อน โอ้ พี่น้อง <laughs> ปลาคอ ปลาคอสองครับ โอ้ยเจ๋งเจ๋ง เจ๋งครับผม มาสองตัวเลย เขามาตอนเขาไล่กับพ่อแจ็คพี่น้องเขางุ่มงุ่มไป เอาพี่น้องคือฝนสิมาละครับเดี๋ยวสิเฝ้า ก็เมื่อละครับล่ม ปกติเป็นอย่างสี่ตลอดนะครับแต่ว่าบทตกลองเบิ่งมันตกบ่ นะครับผมแต่ปลาคอสามตัวนะพี่น้อง ก็ฝนคือสีมาล่ะ ว่าสิหางุ่มต่อก็ เอาไว้นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ครับผมกะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิ้งครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ